ถ้ามีงบเท่ากันอยากใช้ชีวิตติดอะไร ติด glam ติดบ้านติดงาน แต่ถ้าติดงานแล้วอยากอยู่ติดบ้านแถมติดถนนใหญ่มามีชีวิตที่ติดสบายที่ Sammakorn รังสิตคลอง7กันดีกว่าค่ะ บ้านที่คิดมาให้แบบจริงใจเกินฮวงจุ้ยก็แก้มาให้แล้วสำหรับสายมู จอดรถได้ 2 คันพื้นที่ก็ยังเหลือ แล้วดีไซน์มีความ modern minimal สำหรับสายติด glam แถมพื้นที่สวนให้ใช้ชีวิตได้ติดธรรมชาติได้ทุกกิจกรรม เดินเข้ามาในบ้านก็จะเจอกับ living room ที่แต่งออกมาแล้วดู homey สุดๆ ชั้นล่างมีห้องอเนกประสงค์สามารถทำเป็น home office ได้สำหรับคนติดงานหรือว่าจะทำเป็นห้องนอนก็ได้นะ ในส่วนของห้องครัวคือกว้างขวางมาก สามารถทำ coffee bar ในบ้านได้เลย มาพาไปดูชั้น 2 กันดีกว่าสำหรับคนที่ติดครอบครัวชั้น 2 จะมี Family Area สามารถเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้แบบฟรีสไตล์ได้เลยนะ หลังนี้มีทั้งหมด 4 ห้องนอนแล้วก็ 3 ห้องน้ำ ห้องนี้จะเป็น Master Bedroom พร้อมกับ Walk-in Closet จะมีห้องน้ำในตัวพื้นที่ใช้สอยห้องนี้กว้างมาก แถมแสงส่องเข้ายิ่งดูโปร่งเข้าไปอีก ส่วนอีก 2 ห้องแต่งออกมาแล้วได้ประมาณนี้เลย ห้องอะมีความกว้างแล้วก็รู้สึกไม่อึดอัดเลย เพราะว่าที่เนี่ยเขามีหน้าต่างให้ทุกห้อง พื้นที่สนามหญ้าหน้าบ้านคือกว้างมาก แต่งออกมาแล้วดูน่ารักสุดๆ แอบให้ดูสวนส่วนกลางคือร่มรื่นมาก แถมกว้างใหญ่ได้ใช้ชีวิตติดธรรมชาติ ส่วนกลางจัดเต็มไม่มีที่ไหนให้ได้เท่าที่นี่แน่นอน โครงการนี้อยู่ติดถนนรังสิตคลอง7เดินทางสะดวกมาก จะใช้ชีวิตติดอะไรก็ happy ที่ Sammakorn รังสิตคลอง7ค่ะ